ชาวลัคนาราศีพฤษภฟังทางนี้ค่ะ ช่วงนี้ความคิดของท่านลึกซึ้ง แต่หัวใจอาจจะหนักหน่วงอยู่ค่ะ ฉันมาสรุปให้ฟังนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ดาวอาทิตย์อาจจะส่งผลให้ท่านรู้สึกสุขภาพไม่แข็งแรง หรือเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ อาจจะต้องรับมือกับการสูญเสีย หรือบางท่านก็ได้รับมรดก หรือทรัพย์สินที่เป็นรากฐานทางการเงิน หรือต้องดูแลรับผิดชอบกิจการครอบครัวอย่างจริงจังค่ะ ดาวศุกร์อาจจะทำให้ท่านประสบความเศร้าโศกจากเรื่องความรัก พบความรักที่ไม่สมหวัง หรือมีความเจ็บปวดทางอารมณ์นะคะ แต่บางท่านก็อาจจะได้รับทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์จากคนรัก อย่าลืมดูแลสุขภาพจิตใจให้ดีค่ะ ส่วนดาวพุธจะทำให้ความคิดของท่านลึกซึ้งและซับซ้อน ท่านสนใจเรื่องลี้ลับ เรื่องโหราศาสตร์ หรือต้องการค้นหาความหมายของชีวิต แต่บางทีก็อาจจะทำให้คิดมากจนรู้สึกหนักใจอารมณ์ขุ่นมัว ขอให้หาช่องทางระบายความคิด เช่น เขียนบันทึกหรือฝึกสมาธิ และถ้าหากว่ารู้สึกหนักใจเกินไป อย่าลังเลที่จะขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ ฝากกดไลค์กดหัวใจและกดติดตามด้วยนะคะ